จังหวัดร้อยเอ็ด รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พาเที่ยว ชูโฮมสเตย์บ้านป่าเม้า อำเภอศรีสมเด็จ ยกระดับการท่องเที่ยว Soft Power ด้านอาหารประจำถิ่น ตามโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ท่องเที่ยวการค้าการลงทุน และการบริการ วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ท่องเที่ยวการค้า การลงทุนและการบริการ ยกระดับการท่องเที่ยว Soft Power ด้านอาหารประจำถิ่น ณ โฮมสเตย์บ้านป่าเม้า ตำบลเมืองเปลือย อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีว่าที่ร้อยโทธวัชชัย เหมวัง นายอำเภอศรีสมเด็จ หัวหน้าส่วนราชการหอการค้าจังหวัดร้อยเอ็ด สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้แทนชุมชนท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด และสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรม นายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อพัฒนายกระดับการท่องเที่ยวเชิงอาหาร Soft Power จังหวัดร้อยเอ็ดนำเสนอภาพลักษณ์มุมมองใหม่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว รวมทั้งเพื่อเป็นการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว และกระตุ้นให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยว เกิดการกระจายรายได้สู่ประชาชนในท้องที่ตลอดจน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างบูรณาการ เพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดร้อยเอ็ด ในกิจกรรมทดลองการท่องเที่ยวเชิงอาหาร นายสุวัฒน์กล่าวอีกว่า ชุมชนบ้านป่าเม้า ตำบลเมืองเปลือย อำเภอศรีสมเด็จ มีเมนูเด็ดได้แก่มันในดอง หรือลาบปูนา เนื้อทุบสูตรโบราณรสชาติอร่อย นอกจากนี้เมนูอาหารประจำถิ่นอื่นๆได้แก่ แจ่วเห็ดไข่ พี่ช้างเข้าโบสถ์ บวชมันเท้าช้าง ไส้กรอก ส้มเนื้อวัว ผลไม้ประจำถิ่นหลากหลายเป็นต้น ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดได้ทดลองการท่องเที่ยวเชิงอาหาร ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้า แห่งได้แก่ ณ โฮมสเตย์บ้านตาหยวก ตำบลทุ่งหลวง อำเภอสุวรรณภูมิ วัดบูรพากากู่สิงห์ ห้าสี่สาม วัดบูรพากู่กาสิงห์ ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย ศูนย์วัฒนธรรมบ้านป่าเม้า ตำบลเมืองเปลือย อำเภอศรีสมเด็จ วัดศรีรัตนาราม บ้านปางกู่ ตำบลมะอึ อำเภอธวัชบุรี และโฮมสเตย์บ้านท่าม่วง ตำบลท่าม่วง อำเภอเสลภูมิ กิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยพิธีสู่ขวัญ รับนักท่องเที่ยวกิจกรรมสาธิต การล่าปูนาสาธิตการทำเนื้อทุบ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด การชมนิทรรศการอาหารประจำถิ่น ขนมหวานผลไม้ และสินค้าผลิตภัณฑ์โคกหนองนาเป็นต้น ศูนย์วัฒนธรรมชุมชนบ้านป่าเม้าประกอบด้วยโฮมสเตย์บ้านป่าเม้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านป่าเม้าตำบลเมืองเปลือย อำเภอศรีสมเด็จ เกิดจากการรวมตัวกันทำเป็นกิจกรรม ช่วงฤดูแล้งก็จะมารวมกลุ่มกันทอผ้า เพื่อเป็นของฝากของต้อนอย่างหลากหลายผลิตภัณฑ์สำหรับ บุญผ้าป่าบุญกฐินโดยมีการทำความเข้าใจของชาวบ้านที่ทอผ้าฝ้าย ทอผ้าไหม ทอผ้ามัดหมี่ ทั้งผ้าขาวม้า ผ้าพันคอ ผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าซิ่น ผ้าสโรง และผลิตภัณฑ์อื่นๆหลากหลายสวยงาม ให้เลือกสรรสามารถนำไปแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นเสื้อกางเกงกระเป๋าได้อย่างสร้างสรรค์เหมาะสมตามสมัยนิยม ซึ่งคนในชุมชนที่เป็นผู้สูงอายุบรรพบุรุษสั่งสมมาและสอนกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน คมกฤษพวงศรีเคนข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด พี พี News Thailand รายงาน
ขายด่วนที่ดินเปล่าถมแล้ว พร้อมปลูกสร้างบ้านได้เลย ไฟฟ้า น้ำประปาพร้อม อยู่ที่ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ขนาดพื้นที่ สามสิบสี่ ตารางวา ขนาดกะทัดรัด เหมาะสร้างบ้านเพื่ออยู่อาศัย ด้านหน้าติดถนนในหมู่บ้าน ด้านหลังติดแม่น้ำ เหมาะที่จะทำการเกษตร เลี้ยงปลา กบก็ได้ สนใจติดต่อโทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือโทร ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด